TheWaterFlowsToTheSea มิสึวาอุมินิมุคาเตนะกาเรรุหรือชื่อไทยว่า ฝนตกวันนั้นผมแอบรักรุ่นพี่ สร้างจากมังงะ3เล่มจบของสำนักพิมพ์โคดันฉะ ที่ชนะรางวัลมังงะยอดเยี่ยมแห่งปี สู่ฉบับภาพยนตร์คนแสดง นำโดยฮิโรเสะ ซึสึสาวสวยมากฝีมือจากภาพยนตร์ Our Little Sister Sensei และ Sunny ภาพยนตร์เล่าเรื่องราวของเนาทัตสึ รับบทโดยโอนิชิ ริคุ นักเรียนม.ปลาย ผู้เดินทางมาโตเกียวในคืนที่ฝนตก เขาได้เจอกับซากากิ สาวสวยยิ้มยาก เธอมารับเขาไปพักที่แชร์เฮาส์รวมกับผู้คนนิสัยประหลาด แต่มีหัวใจที่อบอุ่น ที่นั่นนาโอทัตสึได้เริ่มต้นชีวิตม.ปลาย ไปพร้อมๆกับมีความรู้สึกบางอย่าง ที่อาจจะเรียกได้ว่าความรัก ต่อหญิงสาวที่ประกาศต่อทุกคนว่า ชาตินี้จะไม่ขอรักใคร
榊さんって彼氏とかいるんですか？
私恋愛しないので。
TheWaterFlowsToTheSea กำกับการแสดงโดยเทสึไมดะ เจ้าของหนังฮิต A Banana at This Time of Night
何これ、うまっ。美味しいです。この生卵。
カレーじゃないんだ。
โดยใน TheWaterFlowsToTheSea ฮิโรเสะ ซึสึจะต้องฝึกทำอาหารหลากหลายเมนู ทั้งข้าวหน้าเนื้อ แกงกะหรี่
どうしたのこれ。
別に。
นอกจากบรรยากาศที่สดใส เพลงประกอบเรื่องนี้ยังเพราะสุดๆ โดยหนังในวงสปิสมาทำเพลงธีมให้ TheWaterFlowsToTheSea ฝนตกวันนั้นผมแอบรักรุ่นพี่ 7 กันยายนในโรงภาพยนตร์